สวัสดีครับ พบกับนพชัยครับที่ปรึกษาการขาย MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาครับ วันนี้ครับพามาพบกับรถหนึ่งคันครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ กับเจ้าคันนี้ครับ MG ห้า รุ่น C ครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูรถ MG ห้า รุ่น C คันนี้ครับ สวยขนาดไหนเชิญชมครับ คันนี้ครับ MG ห้า นะครับ รุ่น C นะครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถคันนี้ครับเป็นสีขาวนะครับ ราคาไม่เพิ่มนะ ราคาเท่าเดิมนะครับ ดีไซน์สวยมากๆนะครับ คันนี้ครับมาพร้อมไฟหน้าครับ แอล อี ดี และโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ และยังไม่เพียงแค่นั้นครับ ยังมาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น C ตัวนี้ครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ครับ Digital Burning Grille ครับ เป็นเอกลักษณ์ของ MG ห้า ครับ สวยๆแบบนี้ครับ รับอากาศนะครับ เข้าไปในตัวห้องเครื่องนะครับ เพื่อระบายอากาศได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้ครับ และสวยด้วย เวลาแต่งรถคันนี้รับรองเลยว่าสวยจัดนะครับ เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปว่า MG ห้า แต่งเป็นชุดแต่งไหนได้บ้างนะครับนะ มาต่อกันครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กของ MG ห้า คันนี้ครับ ล้อแม็ก สิบหก นิ้วครับ ในรุ่น C นะจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ เป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับ สีรมดำนะครับ และไม่เพียงแค่นั้นครับ มาพร้อมดิสเบรก สี่ ล้อเลยนะครับ ในรุ่น C นะครับ ก็แถมดิสเบรกให้ทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวล้อแม็ก สิบหก นิ้วด้วยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างครับ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ เวลาลูกค้านะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือไฟเลี้ยวขวานะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ครับ เพื่อให้รถที่วิ่งมามองเห็นด้วยครับ ว่าลูกค้าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาครับ ในส่วนของด้านหลังของรถคันนี้ครับ มีไฟเบรกครับ ดวงที่สามนะครับ ให้กับตัวรถด้วยครับ แต่ไฟเบรกหลักๆของตัว MG ห้า รุ่น C คันนี้ครับ ก็ยังเป็น แอล อี ดี รอบคันเลยนะครับ ให้ความสว่างชัดเจนกับลูกค้าแน่นอนครับ และไม่เพียงแค่นั้นครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหลังนะครับ เพื่อให้เพิ่มทัศนวิสัยนะครับ ในการขับขี่เพื่อให้รถที่ขับมาด้านหลังเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนครับ ในเวลาฝนตกหรือมีหมอกนะครับ และไม่เพียงแค่นั้นครับ ด้านหลังครับ เวลาถอยหลังนะครับ คันนี้ยังมีเซ็นเซอร์นะครับ ถอยหลังให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ สามจุดเลยนะครับ กับรุ่น C คันนี้ครับ ภายในรถของ MG ไฟว์ รุ่น C คันนี้นะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ มีตัดสีแดงนะครับที่ตัวเบาะแบบนี้ครับ เพิ่มความสปอร์ต มากยิ่งขึ้นนะครับ สวยงามเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างประตูเนี่ยนะครับ จะมีบุนะครับ หนังสีดำพร้อมเดินด้ายสีแดงนะครับนะ สวยงามมากๆนะครับ ให้ลูกค้าลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยอยากจะทำเป็นเบาะหนังเพิ่มเติมไหมอ่าอันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ตัดสินใจนะครับ มาต่อกันในเรื่องของเกียร์ครับ เกียร์ของเราครับใช้งานง่ายครับ จับกระชับมือนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที แปด สปีดนะครับ ช่วยในเรื่องของการไหลลื่นประหยัดน้ำมันนะครับ เพิ่มอัตราเร่งนะครับ เบรกมือของเราเนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับออโต้โฮนะครับออโต้โฮคืออะไรนะครับ ลูกค้าขับรถไปจอดไฟแดงสามารถกดได้นะครับ สามารถถอนเท้าออกจากแป้นเบรกเลยนะครับ โดยที่รถจะไม่ไหลไปข้างหน้า เมื่อไฟเขียวนะครับ ลูกค้าก็แตะคันเร่ง รถก็จะพุ่งไปข้างหน้าโดยอัตโนมัติเลยนะครับ และต่อไปครับในเรื่องของแอร์ แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ มีระบบออโต้ด้วยนะครับ พร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะครับ พร้อมหน้าจอทัชสกรีนเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto นะครับ Apple CarPlay ได้นะครับ พวงมาลัยของเรานะครับเป็น multifunction นะครับ ปรับ ได้ทั้งหมดนะครับ รับโทรศัพท์นะครับต่างๆ พวกนี้สามารถปรับในเรื่องของขึ้นลงนะครับได้ด้วยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ย ขยับในเรื่องของพวงมาลัย นะครับ เพื่อให้เวลานั่งขับขี่เนี่ยนะครับ ได้ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ นะภายในของ MG ห้า ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นครับ ด้านหลังครับยังมีแอร์หลังด้วยนะในรุ่น C นะครับ โอ้โหนะ มาครบครบแบบนี้นะครับ ไม่ตัดสินใจซื้อได้อย่างไรนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับนะและคันนี้ครับ เป็นรุ่น C ใช่ไหม ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับ กุญแจรีโมทมาพร้อมกับ push start นะครับ ตัวไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี และมาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับ โอ้โห ครบครบแบบนี้เร้าใจมากๆครับ กับราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อนพชัยเข้ามาเลยนะครับ สำหรับลูกค้าครับที่สนใจ อยากจับจอง MG ห้า รุ่น C คันนี้เป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อนพชัยเข้ามาเลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ และพร้อมมอบข้อเสนอแคมเปญสุดพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันไปเลยนะครับ หรือนะครับลูกค้าจะซื้อเงินสดนะครับ ก็มีส่วนลดจัดหนักให้กับทางลูกค้าได้อย่างเพียงพอตามความต้องการแน่นอนครับ ถ้ายังไงครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เข้ามาคุยกับนพชัยก่อนนะครับ เพื่อฟังแคมเปญนะครับต่างๆได้นะครับนพชัยนะครับ พร้อมมอบข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับทางลูกค้าเลยครับ ถ้ายังไงครับวันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับนพชัยด้วยนะครับ วันหลังจะนำรถดีๆ แคมเปญดีๆ มาให้ลูกค้าได้ชมได้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ครับนพชัยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ